ทุกคนวันนี้ก็ที่จริงรู้อยู่แล้วนะคะ ว่าเขามีมีตัวนี้เขาทำมานานแล้วนะคะ ก็จะเป็นแกงเขียวหวานนะคะ เซตแกงเขียวหวาน ก็จะมีแบบว่านี่ค่ะ เดี๋ยวแกะให้ดูเลยเนาะ แบรนด์นี้เขาขายพวกกะทิขายที่เป็นของไทยค่ะทุกคน นี่ นี่ค่ะ ใบมะกรูดแล้วก็พริกแล้วก็ผักชีที่แบบอบแห้งนะคะ ทุกคนนี่ก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรพริกแกง พริกแกงแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกะทิค่ะทุกคน นี่คือแบบว่า เซตเล็กๆนะคะ ไม่ต้องแบบว่าซื้ออะไรเยอะแยะอันนี้เป็นไปได้น้ำมันหอยมาไม่เคยทานยี่ห้อนี้นะคะปกติก็ไม่ค่อยใช้น้ำมันหอยนะคะก็จะใช้เฉพาะที่แบบว่า ซอยซอสนะคะเขาเรียกว่าอะไรนะ ซีอิ๊วดำซีอิ๊วใช่ไหมซีอิ๊ว ซีอิ๊ว ขอโทษนะนึกไม่ออก ซีอิ๊วดำนะคะซีอิ๊วเออซีอิ๊วที่มันไม่ใช่แบบว่า เขาจะมีแบบมีหลายยี่ห้อมากๆเลยนะก็ชอบนะคะมีพวกเส้นอะไรเงี้ยเออนะคะแต่ว่าอ่าสะดวกสบายดีนะคะก็ เนี่ยก็โอเคนะคะชอบอยู่กะทิมันจะเข้มข้น แต่ลินชอบกะทิที่มัน กะทิที่มาจากไทยนะคะกะทิที่แบบว่ากะทิยี่ห้ออะไรนะที่มันกลิ่นหอมๆอ่าที่มันดังๆที่บ้านเราอ่ะอันนั้นกลิ่นมันจะ เขาเรียกว่าอะไรนะกลิ่นมันจะเป็นเอกลักษณ์มากๆค่ะทุกคนกะทิไทยนะคะมันจะหอมรสชาติมันจะกลมกล่อมมากกว่ากะทิที่เขาขายที่นี่อะไรเงี้ยเออนะคะมันจะไม่ค่อยมันหอมเหมือนบ้านเราอะไรเงี้ยเออนะคะ นี่ แต่อันนี้ก็จะเป็นแบรนด์ของบ้านเราเลยนะคะทุกคน เขาขายของไทยเยอะเยอะมากเลยแล้วก็จะมีแบบว่าตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะทุกคน เดี๋ยวเซตเล็กๆไว้มันมีขายพวกแบบว่าอ่า พริกเขาเรียกว่าอะไรนะผัดไทยอะไรเงี้ยเซตที่เป็นอาหารไทยมาทำเองอะไรเงี้ยเยอะมากเลยนะคะทุกคน เผื่อใครยังไม่รู้เผื่อใครที่แบบว่ามาย้ายมาอยู่ที่นี่ใหม่อะไรเงี้ยเออนะคะแต่ว่าเขาก็มีขายในซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วค่ะน่าจะน่าจะเห็นอะไรเงี้ยขายพวกของ ของไทยอะไรเงี้ยเออนะคะ นี่น้ำมันหอยคือภูมิใจมากน้ำมันหอยขวดเล็กคือปกติไม่ค่อยใช้เยอะนะคะก็เลยแบบลองซื้อมาดูอะไรเงี้ย จะใช้แต่น้ำปลาน้ำปลายี่ห้อนี้เป็นบางครั้งแล้วแต่นะคะเจอยี่ห้อไหนก็ซื้อยี่ห้อนั้นอะไรเงี้ยเออนะคะไม่ไม่ซีเรียสเรื่องน้ำปลาเท่าไหร่อะไรเงี้ย ภูมิใจนำเสนอ